เนื่องด้วยวันที่ 16 กรกฎาคม เป็นวันงูแห่งโลก ซึ่งคำว่างูใครๆต่างได้ยินก็เบือนหน้าหนี แต่จริงๆแล้วหารู้ไม่ งูนั้นมีบทบาทสำคัญในฐานะนักล่าที่ช่วยควบคุมประชากรสัตว์ชนิดอื่น ไม่ว่าจะเป็นงูที่ชอบอยู่บนต้นไม้ งูที่ชอบอยู่ในน้ำ รวมไปถึงงูที่ชอบอยู่ในทะเล พวกมันเหล่านั้นก็ล้วนก่อให้เกิดความสมดุลในธรรมชาติทั้งนั้น ปัจจุบันประชากรงูในโลกลดลงถึง 60% ในช่วง 30 ปีที่ผ่านมา เพียงเพราะว่าพวกมันขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์มีพิษ แต่ถึงอย่างนั้นพวกมันบางชนิดก็ไม่มีพิษนะครับ พวกมันมีพฤติกรรมไม่ละลานใครก่อน นอกจากที่จะถูกรบกวน พวกมันก็จะเลื้อยหลบหนีไปเมื่อมีสิ่งใดเข้ามาใกล้บริเวณที่พวกมันอยู่ ดังนั้นหากไม่มีงูอยู่บนโลกใบนี้ อาจส่งผลกระทบมากกว่าที่เราคิดได้นะครับ และวันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี ที่ช่องเฮียเล่าเรื่องจะนำเสนองูเขียวหางไหม้ 4 ชนิด ที่พบได้ในประเทศไทย เพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้าใจถึงลักษณะภายนอกและพฤติกรรมของมันครับ ชนิดที่ 1 งูเขียวหางไหม้ท้องเหลือง Trimeresurus albolabris เป็นงูพิษในวงไวเปอริดีที่ชอบอาศัยอยู่บนต้นไม้ซะส่วนใหญ่ งูชนิดนี้มีขนาดตัวปานกลางไม่ใหญ่มาก โดยพวกมันมีความยาวตั้งแต่หัวจนถึงหางประมาณ 50 เซนติเมตร และพวกมันมีเกล็ดสีเขียวมันเงาที่ด้านบนของลำตัว และถ้าสังเกตดีๆนะครับ พวกมันจะมีเกล็ดสีเหลืองกระจายอยู่ทั่วทั้งลำตัวเลย งูชนิดนี้มีหางสีน้ำตาลไหม้ และมีนัยตากลมโตสีเหลือง มีม่านตาเป็นแนวตั้งลักษณะคล้ายกับม่านตาของแมว มีรูปร่างหัวที่มีลักษณะรูปสามเหลี่ยมกว้าง ส่วนที่ด้านบริเวณใต้ท้องนั้นจะมีเกล็ดสีเหลืองคล้ำ ซึ่งเป็นที่มาของชื่องูชนิดนี้ครับ งูชนิดนี้ส่วนใหญ่แล้วตัวเมียจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าตัวผู้นะครับ และลักษณะภายนอกของตัวผู้และตัวเมียนั้นก็แตกต่างกัน ซึ่งตัวผู้จะมีเส้นสีขาวพาดตั้งแต่บริเวณปาก ยาวไปถึงบริเวณหาง ส่วนตัวเมียนั้นจะไม่มีเส้นสีขาวนะครับ แถมพวกมันพอถึงวัยเจริญพันธุ์ พวกมันสามารถออกลูกได้ 7-30 ตัวเลยทีเดียวนะครับ งูชนิดนี้มักออกหากินตอนกลางคืน และใช้พิษของพวกมันเป็นอาวุธ โดยอาหารหลักของพวกมันคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ และนกเป็นอาหาร และพิษของงูเขียวหางไหม้ท้องเหลืองนั้นเป็นอันตรายต่อมนุษย์ ซึ่งพิษของมันจะไปส่งผลทำให้เลือดจับตัวกันเป็นก้อน และเกิดอาการบวมได้ ถ้าหากไม่มีการรักษาอาจถึงตายได้เลยนะครับ พวกมันพบกระจายพันธุ์ได้ทั่วไปในประเทศเนปาล อินเดีย กัมพูชา พม่า ลาว เวียดนาม จีน และประเทศไทย ชนิดที่ 2 งูเขียวหางไหม้ตาโต Trimeresurus Macrops งูชนิดนี้ก็ตามชื่อของพวกมันเลยนะครับ ลักษณะเด่นของมันคือพวกมันมีดวงตาที่ใหญ่และกลมโตมากๆ แถมมันยังมีเส้นม่านตาแนวตั้งฉากเหมือนกับแมวอีกด้วยครับ และพวกมันมีรูปร่างหัวเป็นรูปสามเหลี่ยมคอคอด และมีรูจมูกที่ไว้ตรวจจับความร้อนอีกด้วย พวกมันเป็นงูขนาดกลางที่มีความยาวตั้งแต่ปากจนถึงหางอยู่ที่ 70 เซนติเมตร และลักษณะภายนอกของงูชนิดนี้ สีลำตัวทั่วไปจะออกสีคล้ำ จะไม่มีสีเขียวสดใสเหมือนงูเขียวหางไหม้ชนิดอื่นๆ สีหางจะออกเป็นสีน้ำตาล ใต้ท้องจะมีสีฟ้าออกสีคล้ายสีคราม ยกเว้นใต้คางและคอจะออกสีขาวอมฟ้า งูชนิดนี้เพศผู้และเพศเมียจะมีลักษณะที่แตกต่างกันเล็กน้อย โดยเพศผู้จะมีสีเกล็ดออกสีฟ้าคราม ชัดเจนกว่าเพศเมียที่บริเวณริมปากและแก้ม และงูชนิดนี้เมื่อถึงวัยเจริญพันธุ์ เพศเมียจะออกลูกเป็นตัวครั้งละ 10-13 ตัวเลยครับ ในอดีตงูเขียวหางไหม้ตาโตนั้น เคยถูกเข้าใจว่าเป็นงูชนิดเดียวกับงูเขียวหางไหม้จันทบูรณ์ จนถูกจำแนกแยกออกเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง โดยเฮียจะขออนุญาตนำภาพตัวอย่างการจำแนกจากเพจ สัตว์เลื้อยคลานและสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกแห่งประเทศไทย มาให้คุณผู้ชมทราบถึงความแตกต่างของ2ชนิดนี้กันครับ พวกมันชอบออกหากินตอนกลางคืน โดยอาหารโปรดของพวกมันคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก กบ รวมไปถึงนกอีกด้วย พิษของงูเขียวหางไหม้ตาโตนั้น ก็ถือว่าอันตรายพอๆกับงูเขียวหางไหม้ท้องเหลือง แต่อาจจะเล็กน้อยกว่า หากถูกกัดพิษมันจะไปทำให้เลือดเกิดการเกาะตัว และอาจจะเกิดการบวมภายหลังได้ ทางที่ดีนะครับ เมื่อรู้ว่าถูกกัดก็ควรไปพบแพทย์โดยด่วน เพราะอาจเกิดโรคแทรกซ้อนเกิดขึ้นได้ครับ งูชนิดนี้สามารถพบได้ค่อนข้างกว้าง ทั้งภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออกตอนบน และภาคกลาง ซึ่งสามารถพบได้แม้กระทั่งในกรุงเทพนะครับ งูชนิดที่ 3 งูเขียวไผ่หางเขียว Trimeresurus vogeli เป็นงูพิษอ่อนอันตรายอีกชนิดหนึ่งที่จัดอยู่ในสกุลงูเขียวหางไหม้หรือไวเปอริดี งูชนิดนี้ถูกพบและระบุครั้งแรกที่เขาใหญ่ในปีพุทธศักราช 2544 และยังมีความคล้ายคลึงกับงูเขียวทั้งสองชนิดที่กล่าวมา แต่ถ้าพูดถึงขนาดของงูชนิดนี้มันมีขนาดที่ใหญ่กว่าทั้งสองชนิดเลยนะครับ โดยงูชนิดนี้มีความยาวตั้งแต่ปากจนถึงหางอยู่ที่ 80-110 เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับ และลักษณะภายนอกของพวกมันมีเกล็ดลำตัวด้านบนเป็นสีเขียวอ่อน มีรูที่เป็นอวัยวะจับเซ็นเซอร์ความร้อน มีตาสีเหลืองกลมโต แถมมีม่านตาแนวตั้งฉากเช่นเดียวกับแมว มีรูปร่างหัวเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมกว้าง งูเขียวไผ่หางเขียวนั้นที่ได้ชื่อนี้ก็มาจากหางของมันที่มีสีเขียวครับ โดยงูชนิดนี้เพศผู้และเพศเมียจะมีขนาดและลักษณะที่แตกต่างกัน โดยเพศเมียจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเพศผู้ และลักษณะภายนอกนั้น เพศผู้จะมีสีเขียวอมฟ้าและมีสีออกน้ำเงินอยู่ที่ปลายเกล็ดนั้นๆ และที่สำคัญเพศผู้จะมีเส้นสีขาวแดงข้างลำตัว ยาวตั้งแต่ปากจนถึงหางเลยครับ ส่วนเพศเมียนั้นจะมีเกล็ดสีเขียวสดที่เข้มกว่า และที่สำคัญมีขีดเส้นข้างลำตัวสีเหลือง และงูชนิดนี้ออกลูกเป็นตัวครั้งละ 8-11 ตัวครับ พวกมันชอบออกหากินตอนกลางคืน โดยอาหารโปรดของพวกมันคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก กบ รวมไปถึงนกอีกด้วย พิษของงูชนิดนี้ไม่ร้ายแรงมากนัก แต่ก็ถือว่าเป็นอันตรายต่อมนุษย์ได้ พิษของมันส่งผลทำให้เลือดแข็งตัวเป็นก้อนเหมือนกับงูเขียวหางไหม้สายพันธุ์อื่นๆ พวกมันพบได้ที่เวียดนาม กัมพูชา ลาว และประเทศไทย โดยในประเทศไทยสามารถพบพวกมันได้ที่เขาใหญ่ เขาคิชกูฏ และเขาสอยดาวครับ แล้วก็มาถึงชนิดสุดท้ายกันแล้วนะครับ หลายท่านคงเริ่มรู้สึกเอียนกับสีเขียวแล้ว มาดูกันครับว่าชนิดสุดท้ายจะเป็นสีเขียวหรือเปล่า ชนิดที่ 4 งูเขียวหางไหม้ลายเสือ Trimeresurus purpureomaculatus งูชนิดนี้มีสีที่แตกต่างจากเพื่อนๆทั้ง 3 ตัวก่อนมากเลยนะครับ โดยมันมีสีพื้นตัวเป็นสีโทนน้ำตาล น้ำตาลอมม่วง หรือน้ำตาลอมเหลือง และมีลายเป็นวงรีขอบสีน้ำตาล หรือน้ำตาลม่วงเข้มครับ โดยเมื่อมองมันจากมุมบนก็คล้ายกับลายเสือตามชื่อของพวกมันเลยนะครับ และพวกมันมีสีหางเป็นสีน้ำตาลแห้ง งูชนิดนี้มีหัวเป็นรูปสามเหลี่ยมคอคอด มีรูรับความร้อนระหว่างจมูกกับตา ในตามีสีส้มออกคล้ำๆ พวกมันมีเกล็ดที่หัวและลำตัวเป็นสันอย่างชัดเจน งูเขียวหางไหม้ลายเสือนั้น พวกมันมักอาศัยอยู่ตามป่าชายเลน และพวกมันยังมีอีกชื่อหนึ่งว่างูพังกา ซึ่งที่มาของชื่อพังกานั้นก็มาจากถิ่นที่อยู่อาศัยของงูชนิดนี้คือป่าพังกาครับ ซึ่งอาจารย์วิโรจน์ นุตพันธ์เคยกล่าวไว้ว่า ป่าพังกาพวกชาวบ้านหมายถึงป่าโกงกางหรือป่าชายเลนนั่นเองครับ งูชนิดนี้มีความยาวตั้งแต่ปากจนถึงหางอยู่ที่ 60-80 เซนติเมตร โดยเพศเมียจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเพศผู้ และพวกมันเมื่อถึงวัยเจริญพันธุ์ พวกมันสามารถออกลูกเป็นตัวได้ 7-14 ตัวครับ และงูเขียวหางไหม้ลายเสือนั้น พวกมันชอบออกหากินตอนกลางคืนในป่าชายเลน เมื่อน้ำลงจนพื้นดินพ้นน้ำ พวกมันก็มักจะลงมาหากินระดับพื้นหรือใกล้พื้นดิน แต่ถ้าเมื่อไหร่น้ำท่วมพื้น พวกมันก็นอนรอเหยื่อบนต้นไม้ครับ ซึ่งอาหารสำคัญของงูเขียวหางไหม้ลายเสือนั้นได้แก่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก กบ ปลา รวมไปถึงงูด้วยกันเองอีกครับ พวกมันมีนิสัยที่ชอบกินพวกเดียวกันเองครับ พิษของงูชนิดนี้มีผลต่อระบบเลือดที่มีความรุนแรงมากชนิดหนึ่ง แต่โดยปกติแล้วไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต สามารถใช้เซรุ่มแก้พิษงูเขียวหางไหม้ในการรักษาได้ถ้าหากจำเป็น งูชนิดนี้แพร่กระจายพันธุ์แถวป่าชายเลนตั้งแต่ประเทศพม่า ไทย คาบสมุทรมาเลเซีย สิงคโปร์ สุมาตราครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับงูเขียวหางไหม้ทั้ง 4 ชนิดที่พบได้ในประเทศไทย หวังว่าข้อมูลและความรู้ของเฮียจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ เผื่อวันหนึ่งที่ท่านเดินผ่านหรือเจอพวกมัน บางทีท่านอาจจะเลือกที่จะรักษาระยะห่าง มากกว่าที่จะไปหยิบไม้มาทุบตีพวกมัน เพราะเชื่อเถอะว่างูเองที่เจอท่าน พวกมันก็ต่างหวาดกลัวท่านไม่น้อยไปกว่าตัวของท่านเองเลย กราบขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านมากๆที่รับฟังมาจนจบ และวันนี้เฮียก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ